เศรษฐีไม่ได้ซื้อแล้ว
สวัสดีครับเช้านี้นะครับ
ลูก
กับ รายการธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ สำหรับ FC นะครับที่ถามหาคุณยาย ไม่ได้พบหน้ากัน
<laughs> หลายวัน
4-5 วันเนาะ
เป็นอาทิตย์อะ
โอ้โห ต่างคนก็ต่างถามหาครับพอดี ผมก็ได้เดินทางนะครับช่วงนี้ชีวิตคือการเดินทางนี่คุณยายมาแล้ว
<laughs> สวัสดี ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย <laughs>
เป็นไง สบายดีเช่นเดิม
อืม เหมือนเดิม
FC ก็ถามหาคิดถึงคุณยาย คุณยายไปไหนอ๋อแกอยู่บ้านนั่นแหละ <laughs> ไม่เห็นแวะมา
<laughs>
เยี่ยมเยือนนั่งกินกาแฟว่างั้นบอกอ๋อ พอดีไม่ได้อยู่บ้านนะครับ
อืมจริงก็เห็นแวบเดียวไปแก
ไป ทำงานไปไกล
คน คนมีงานเนาะ เราก็คนอยู่บ้านไม่ได้
ถ้าไม่มีงานก็ เดินอยู่เนี่ยทั้งวัน <laughs>
<laughs>
ใช่ไหมยาย เนี่ยครับ คิดถึงเช่นเคยนะครับคุณยาย
เออ คิดถึงเหมือนกันแหละ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะอยู่ไกลกันอะ
<laughs> นั่งคุยสนุกสนานกันนะครับหลายวันนะครับคุณยาย
อะไรวะ
มาแล้วคุณยายสำอางมาแล้วครับ อยู่ ใกล้ๆ เนี่ยครับ
อยู่ติดกันเนี่ย
บ้านใกล้เรือนเคียง ทักทายกันเดินผ่านก็ยายกินข้าวหรือยังนะครับ ก็เช่นเคยครับวันนี้ รายการเสนอข่าว
ข้าวยังไม่ได้ตั้ง
มาแจมด้วยกับคุณยายนะครับนั่งทำคลิปอยู่คนเดียว 2-3 วัน FC ก็ถามหาคุณยายอยู่ไหน นะครับพี่น้องคุณยายมาแล้ววันนี้มาแล้วแมวล่าแมวล่า <laughs> ครับ ครับเข้าสู่รายการ ข่าวเช่นเคยนะครับกับ
ยังไม่ได้ทำนี่นะ
รายการที่พี่น้อง ติดตามรับชม นะครับจะห่างหายไป หลายวันเหมือนกันครับไม่มีเวลาทำข่าวให้พี่น้องพอดีไปช่วยงาน ทางญาตินะครับ
โอ้เพิ่งทำ
นานะครับเสียชีวิตไปนะครับ เรื่อง <coughs> ความสูญเสียนะครับมีกันทุกคนนะครับเมื่อเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ ข่าวฝนฟ้าวันนี้น่าจะไม่ตกแล้วเนาะโอ้โหมาเมื่อกี้นี่
แต่ อืม
น้ำท่วม แถว ไอ้
ทำไมมาเมื่อกี้
มาบเอียงแถวเครือสาพัฒน์โอ้โหท่วม
อืมก็ว่าท่วม
ตกเป็นชั่วโมงอ่ะ นานๆตกทีเอาถ้าท่วมมันตั้งหลักกันไม่ทันนะครับบางท่านโอ้โหรถ ตอน แสดงความเสียใจนะครับท่านที่รถ โดนน้ำท่วมนะครับเพราะถ้าน้ำท่วมนี่ต้องไป ล้างเครื่องนะยาย
อืม
เสียตังค์กันอีกหลายคนนะครับ ก็เรื่องฝนฟ้าก็ห่างหายนะครับ คงจะไม่กลับมาแล้วนะครับ
มันคงจะหายแล้วล่ะ
ตกทีท่วมเลย
<laughs>
ครับ
แต่บ้านเราไม่เห็นท่วมหรือ
โอ้ จะท่วมทางนี้ได้ไง ทางนี้มัน คือเป็นเนินแต่ว่ามันมีคลองลำรางตรงนี้ไง
ตก พอ
ครับ
ฝนหายก็แห้ง
พอฝนหายก็แห้ง
อืมแต่ก็ร้อนเหมือนเดิม
ครับ
ฝนตกก็
กับ ฝนฟ้าชลประทาน ไม่ว่าหน้าไหนก็มีสิทธิ์ตกได้อย่างว่านะ วันนี้วันที่โอ้แป๊บเดียวจะสิ้นเดือนแล้วเนาะ วันนี้วันที่22แล้วนะครับพี่น้อง
อืม
22วันศุกร์ที่22
ยังไม่สิ้นเดือนไงเนี่ย
มีนาคม 2567นะครับเมื่อคืนนี้แจ้งข่าวหมอลำสาวน้อยเช่นเดิมนะครับ เมื่อคืนนี้เล่นอยู่ที่ หนองบัวลำพูครับพี่น้อง วันนี้จะไปเล่นกันต่อที่ อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันที่22วันนี้นะครับพบเจอกันได้ที่ อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเสร็จจากร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำแล้วก็จะไปที่ จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องบ้านอำเภอ บ้านใหม่ชัยพจน์อ๋อบุรีรัมย์นี่บ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ ใกล้จะสิ้นเดือนมาแล้วครับวันที่
บอกเนี่ยใครก็จะมาดูไก่กัน
24เล่นอยู่ที่ อ๋ออำเภอวัฒนานครสระแก้วครับมาแล้วครับนี่สระแก้ว ก็ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่นะก็เท่าไหร่200 กิโล
ไม่ไกล
ไปดูไหมยาย
ไม่ไกล 200 กิโล
ครับ 24นะครับเจอกันที่ สระแก้วนะครับ25เจอกันที่ สุรินทร์เด้อสุรินทร์นะครับอำเภอเมืองนะครับ26ครับเจอกันที่ร้อยเอ็ดนะครับ
จากนี่ไปพิจิตรก็
ร้อยเอ็ด ไกล
400ใช่ไหม
อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ให้กำลังใจกันนะครับ ไปทางจากชลบุรีไปพิจิตรเหรอ
อืม
ไกลไหม
ไป
ฮะ ครับ สาวงามพิจิตรอดีตชาละวันนะครับแจ้งข่าวพี่น้องสำหรับ FC โอ้เมื่อคืนนี้เล่นอยู่ที่หนองบัวลำพูโอ้โห
ก็
เขาปูเสื่อกันตั้งแต่ไม่ตั้งเวทีนะครับเมื่อคืนนี้เสื่อเต็มหน้าเวทีเลยเวทียังไม่เสร็จเสื่อสาด
จอง
จองนะครับคือ
<laughs> จอง
อาญะเช่นเคยนะครับ คนให้กำลังใจกันนะครับ ติดตามชมหมอลำสาวน้อยนะครับ เวทียังไม่ตั้งเสื่อจองกันเต็มแล้วนะครับ พายุฝนก็ถือว่าปลอดภัยทุกงานนะครับ สามารถเล่นได้ทุกงาน ถือว่าแน่นอนนะครับ นี่คือสาวน้อยบ้านแพงหรือว่าสาวน้อยปลอดฝนนะครับ ต่อให้ฝนตกมาขนาดไหนก็ยังสามารถเล่นได้นะครับ ก็มีบางหลายคณะนะครับ หมอลำก็โดนฝนฟ้าทำให้ทำการแสดงไม่ได้นะครับ ก็มีหลายคณะนะครับ ช่วงพายุเข้าที่ผ่านมาครับพี่น้อง นี่แหละครับฝนฟ้า ถึงเวลาจะมาก็มา ถึงเวลาจะไปก็ไปนะครับ ฝนนะครับ
เป็นโฆษกก็ดี
<laughs> ฝนตกไม่ทั่วฟ้านะครับ
นะ เป็นโฆษกมันก็พูดดี
<laughs> ครับ คุณยายก็ชมเสียงโฆษก ก็อยากจะเป็นพิธีกรนักพากย์เหมือนกันนะครับ
เนาะ
พี่น้องอยู่ที่เวลาและจังหวะโอกาสนะครับ เราก็ฝึกซ้อมในการพูดไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ฟังเสียง
ดู
เจ้าๆนะครับ วันนี้โอ้โห
ดูได้
นกร้องดีเงี้ยเนาะ
เยอะกว่า
ว่าจะเดินไปดูดอกแคอยู่เนี่ยไปหาถ่ายรูปทำคลิปยายไปไหม
เขาจะเมาของได้ไปทำคลิป
ใครจะมาเอาของ อ๋อ วันนี้คุณยายจะรวยแล้วครับ วันนี้คุณยายจะรวยครับ นี่สะสมไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่า2 อาทิตย์
อุ้ยเป็นเดือน
ถึงเดือนเหรอ
เดือนเนี่ย
นะครับ ก็เป็นสาระคุยกับคุณยายนะครับ ใครคิดถึงคุณยาย คุณยายก็มาแล้ว แมวล่ามาแล้วนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะก็คุณยายลาคลิปหน่อย
บ๊ายบา
บายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ย เจอกันใหม่นะจ๊ะ ถ้ามีธุระก็ไม่เจอกัน
<laughs> เจอ ครับ
<laughs> ถ้าเขามีธุระเราก็ไม่เจอกัน
<laughs> พ่อยายไม่ได้ไปไหนครับ
<laughs> เออ
ครับต่างคนต่างมี
เขามีงานเราไม่มีงาน
ภาระหน้าที่นะครับ ที่ต้องรับผิดชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ดูแล้วก็อย่าลืมนะครับ กาแฟสะเดิดแล้วก็ปลาร้าแซ่บปากแดงนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องธานินกาแฟสะเดิดด้วยนะครับ พี่น้องขอบพระคุณมากครับบ๊ายบาย
<laughs>